เมื่อ 8 เมษายนพฤหัสย้ายแล้ว ก็จะ ได้เดินทางมาพบปะกันนะพบรักออนไลน์รักทางไกล รักไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงรักสายฟ้าแลบนี่นะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเริ่มกันที่คอนเทนต์ ใหม่ หรืออาจจะเก่ากับสมาชิกท่านเก่าๆนะคะ ขอบคุณที่ยังตามติดสนับสนุนกันอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาถามถึงเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ของชาวมังกร แม่ธาตุดินนะคะ เดือนมกราคม อันนี้เราก็อ่าน ดวงดาวที่เดินเคลื่อนคล้อย ของวันที่ 31 มกราคม 2565 นะคะ เป็นการ อ่านภาพรวมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับคำถามถึงโซเมตนะคะ เนื้อคู่ กับ ขอ 5 คำก็พอนะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้นะคะ ก็อ่านตามไพ่ดูนะคะ 5 คำถามก็ Who what where when why นะคะ ก็เริ่มกันที่ Who นะเขาทำอะไรเดือนมกราคมเนี่ย soulmate เขา หรือเธอเป็นใครไปเกี่ยวข้องกับใคร สถานการณ์ ตามท้องเรื่องเล่าเรื่องราวก็บอกว่า เขา ได้ทำการค้านะก็เกี่ยวข้องกับ ปุตตะนะคะบุตรหลานบริวาร นะบุตรหลานบริวารนี่ก็ ทำการค้านะการงานของเขาเนี่ยก็ ทำด้วยความรักนะคะ ไปพบรักกับคน น่ารักนะคะ เขาเนี่ย ก็การเดินทางชีวิตของเขา เดินทางไกลติดต่อค้าขาย ก็ ไปพบรักนะคะก็ได้ทำธุรกิจ มี การลงทุนนะคะลงทุนนั้นก็ มีการเงินเข้ามาเป็นคนใจดีนะคะ ชอบทำบุญสุนทาน ก็ได้พบกับ การเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายค่ะ ชีวิต โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็มีรักเข้ามา อุปสรรคปัญหาในเรื่อง The Lover นะอุปสรรคค่ะ การแต่งงาน นะคะล้มเหลวค่ะ ตนเองก็ เดินหนีตีจากความรักก็มีปุตตะ เดินทางไกลค่ะไปทำงาน ก็ได้พบกับ การเงิน นะ ได้พบกับ คนใจดีมีเมตตานะไปพบกับ สตรีนะคะมาอุปถัมภ์ และแล้วก็ ความรักก็จบไปนะคะอริค่ะ ไปมีคู่นะคะ The Lover กับสุภะนะคะการแต่งงานทางไกลนี้ นะคะวินาศจบสิ้นไปนะคะ จบสิ้นไป ก็มีรักใหม่เข้ามาแล้วนะ ปัตตนิ มีรักใหม่เข้ามาค่ะ ไปพบกับความรักที่ไม่สมหวังนะคะ มีรักใหม่เข้ามาค่ะตามติดดูต่อไป วัดอะไรเกิดอะไรขึ้น นะในเดือน มกราคม วัด ดูป่วยนะ ป่วย กับ ความสัมพันธ์ toxic relationship นะคำเขาชอบพูดกัน toxic ในเรื่อง การเงินค่ะนะ การเดินทางค้าขายหาการเงินรายได้เหน็ดเหนื่อยมาก อันนี้ สุขภาพเหน็ดเหนื่อย ดูภายนอกดู ร่างกายกำยำแข็งแรงนะ เกิดอะไรขึ้นวัด เดินทางชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเดินทางเยอะค้าขาย ก็การเงินนะคะ เดวิล ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ปุตตะ การ ได้ ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยเพื่อหาการเงินรายได้ เพื่อการเดินทางค่ะ การ กลับมาพบกันใหม่นะการเริ่มต้นนี้แลกเบอร์โทรกันนะคะ มีอุปสรรคปัญหากับการ หาการเงินนะคะ เหน็ดเหนื่อยกับการ หาการเงินรายได้ นะ Where ที่ไหน ที่ไหน ก็ที่ แห่งหนตำบลไกลนะคะ นี่ก็ ไปตกหลุมรักนะคะมีความคิดที่จะแต่งงานแต่มีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดนะคะเงินตึงไปหมดเลย นะ เงินตึงก็ต้องใช้วันเวลาแก้ไขปัญหานะนี่หมุนเงิน ติดขัดนะ มีความคิดที่จะเดินทางนะคะแต่ปัญหายังไม่คลี่คลายเลยก็ ไปเรื่อยก่อนนะไม่ใจร้อนแหละ อันนี้ก็ รักที่พัดพรากค่ะ ไปตกหลุมรัก กับ คนที่มีฐานะการเงินมั่นคงแล้วนะ ก็คงเป็นบุตรหลานบริวารเขาแหละนะ จะเดินทางอีกครั้งก็ดูสถานการณ์ Where ที่ไหนณต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนอยู่กันคนละที่ค่ะ ดูสถานการณ์แวดล้อมต่อไปนะคะ ไม่รีบร้อนค่ะใช้ชีวิตเรื่อยๆทำงานศิลปะ เป็นศิลปินนะคะ เว้น เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อันนี้ ก็บอกว่าดาวพระพฤหัสนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสนะเมื่อไหร่ในการเงิน นะ การเงินของเขาเนี่ยก็ จะ ได้รับความมั่นคงนะจะได้เดินทางค่ะ ก็รอดาวพระพฤหัสย้ายไปอยู่ในเรือนสัชชะนะคะพฤหัสมีกำลังแรงมากนะพฤหัสในเรือนพฤหัสสัชชะนะอันนี้ก็เพื่อนเก่าการเดินทางนะคะการเดินทางไกลนะคะ ต้องรอวันที่ 8 เมษายน 2565 ย้ายราศีไปอยู่ในเรือนสัชชะก็จะได้ ติดต่อกับเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติคนนี้นะ What where when เมื่อไหร่นะก็วันตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเลยนะคะ เตรียมพร้อมเดินทางนะคะ ท่านผู้นำพ่อพี่เพื่อนเนี่ย เป็นรุ่นพ่อรุ่นพี่นะลาภผล จากดาวอังคารเลือดลมแข็งขันขยันนะพ่อพี่เพื่อนทหารนักปกครองมีเกณฑ์บัญชาต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ทำอะไร ตรงไปตรงมาทื่อมาลือนะมีภาระ ไว้เต็มบ่า นะ ก็ เป็นกิ๊กคลิกของชาว มังกรนะราชินีพระจันทร์ นะ ก็มีบุญบารมีเก่านะคะก็ได้รับการอุปถัมภ์ นะอันนี้คือ ภายนอกดูเข้มแข็งภายในอ่อนไหวและไหวหวั่นนิ่มนวลนะคะ มีบุญเก่านะคะ มาเคียงคู่กันนะคะพ่อพี่เพื่อน ราชินีพระจันทร์นี่ก็ เป็นคนทางไกลนะปัตตนิราชินีพระจันทร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศนะคนทางไกลนะ ดิมเพอดาวอังคารพ่อพี่เพื่อนเนี่ยทหารนักปกครองทหารตำรวจนี้ มีภาระมากมายนี่นะคะ ก็ มีเกณฑ์จะได้พบคู่นะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมีวัยไล่เลี่ยกันนะคะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ การห่างไกลนะมาพบกับพระพฤหัสเนี่ย ก็คือเพื่อนเก่านะคะเพื่อนสนิท ที่แสนดี มาเจอแล้วก็มาเจอคน รุ่นราวใกล้เคียงกันนะพระพฤหัสสัจจะเพื่อนเก่านะเมื่อ 8 เมษายนพฤหัสย้ายแล้ว ก็จะ ได้เดินทางมาพบปะกันนะพบรักออนไลน์รักทางไกลรักไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงรักสายฟ้าแลบนี่นะ ก็เคยพบกันมาแล้วนะที่สมัย โน่นนะที่ท่านพ่อพี่เพื่อน เนี่ย ได้เดินทางไปสัมมนาที่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนสมองดีนะคะเป็นนักประชาสัมพันธ์นะคะ ดาวพุธอริ ดาวพุธสุภะ การแต่งงานที่ ฟ้าผ่าเปี้ยงแต่งโดยไม่คาดฝันเนี่ย อุปสรรคปัญหาก็จบสิ้นไป แต่ก็ได้พบรักกับเพื่อน ทำของขวัญของรางวัลที่มีค่านี้หลุดลอยไปนะ เพราะว่าตนเองไป มีคู่นะ แต่งงานนะคะ แล้วก็ ไม่สมหวังนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องครอบครัวนะคะ ดาวอังคารพันธุ กลายเป็นพ่อไม้หย่าร้างไป วายทำไม ทำไมนะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ทำไม ก็คือการเงินอยู่นะ ทำอะไรไม่ได้นะการเงินหมุนนะ ติดขัดค่ะ เดวิลเนี่ยการเงิน รายได้เนี่ยของเนื้อคู่ชาวมังกรนี่นะ เป็นอสุรินราหูนะ เราเรียกว่า relationship toxic relationship นะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ยังไม่พอกับการจะนำเงินหมุนมาใช้จับจ่ายนะคะ ก็ต้องรอวันที่ 8 เมษายนสิคะไม่ใช่เดือนมกราคมนะท่านพ่อพี่เพื่อน ยังเงินยังไม่พอนะต้องหาเงินนะคะ เงินที่มีอยู่ในเดือนมกรานี้ก็ยังเป็นเงินหมุนอยู่นะรักเดียวใจเดียวรักจริงหวังแต่งในพ่อเนี่ยก็ไปกิ๊ก กับ เพื่อนเก่านะ ที่ กลายเป็นจากเด็กก็กลายเป็นผู้ใหญ่ ทั้งคู่แล้วตนเองก็พ่อกับแม่ นะ ปรารถนานะ ดาวศุกร์กัมมะนะ The Empress ดาวตัวแทนของปุตตะนะการแต่งงาน บริวารนี่ก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะพ่อแม่จะได้มาเจอกัน บริวารนี้ที่น่ารักเนี่ย ก็ เป็นรักพัดพรากนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะอันนี้เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะเป็นคนดวงแรงนะ บุตรบริวารเนี่ย มรณะ พัดพรากนะนะคือชาวราศีมังกรเองเลย มรณะดาวอาทิตย์มาทับลัคนา นะก็เป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้มีเกณฑ์ก็ตนเองก็จะได้ พบกับเสาในเรือนเสานะ คนที่พัดพราก30 ปีต่อมาก็หมุนเวียนมาพบเจอกันใหม่ นะพบเจอกัน มาแล้วตั้งแต่5 ธันวาคม 63 ต่อยอดถึง 1 มีนาคม 66 นะ ดาวเสาร์ก็จะย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนการเงินการเงินก็จะดีมากเลยนะคะ ราหูเนี่ย จะร่ำรวยมีการเงินไม่ต้องหมุนติดขัด คนที่เป็นพ่อไม้ยาร้างมานี่มาเจอกันนะ คนทางไกลเนี่ยยศศักดิ์ตำแหน่งก็เป็นแพทย์หมอพยาบาลทหารตำรวจเนี่ยนะ ความรักที่ไม่เปิดเผยรักเงียบๆก็จะเดินทางมาพบกับเพื่อนสนิท ที่แสนดีคนนี้นะ ตรงบ้างไหม ทักมาทางไลน์ได้นะคะ คำแนะนำนะคะ จอย พบกับความสุขในชีวิตในทุกสถานการณ์ใช้เวลากับผู้คนอาบด้วยแสงสว่างของพลังบวกทำให้ชีวิตได้เต้นรำวันเวลาที่กว่าจะมาพบกันใหม่นี่ก็ ดูหนังฟังเพลงไปนะคะ Strength แข็งแกร่งด้วยพลังรักไร้ลิมิต เราต่างมีความเข้มแข็งจากภายในในช่วงเวลาที่ยุ่งยาก แม้พายุโหมกระหน่ำหนักหนาเพียงใด ความเข้มแข็งจะอยู่ข้างกายคุณ หาเวลานั่งเงียบๆ 2-3 นาทีหายใจเข้าลึก ปรับปรุงพลังเปิดใจตระหนักรู้ ผู้คนข่าวสารที่ส่งถึง ความช่วยเหลือเพื่อสร้างจิตใจเข้มแข็งด้วยการทำสมาธิ ให้มีแรงบันดาลใจและเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาตินั้นนะ เป็นผู้เข้มแข็งนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะ ก็ เมื่อไหร่จะได้มาเจอกันนะ ได้พบกับ ลาภใหญ่เลยนะคะชาวมังกร ก็ได้พบรักสายฟ้าแลบนะรักออนไลน์นะคะ Transformation มั่นใจกับการเปลี่ยนแปลงตนเองเช่งนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เหมือนผีเสื้อเติบโตตายแล้วฟื้นเกิดใหม่ ตอนรับพัฒนาการ ทักษะความคิดรู้ถึงความ กล้าหาญที่จะติดปีกโบยบิน เปิดเผยพลังใหม่ๆพยายามเรียนรู้สิ่งที่ไม่คุ้นเคยแม้ว่า เขาไม่เปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนนะชาวมังกร คิดบวกกับทุกสถานการณ์ รู้สึกว่าร่าเริงกับชีวิตจากมุมมองใหม่ สิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับชีวิตก็คือ คิดบวก กับทุกสถานการณ์เป็นกำลังใจให้ ชาวมังกรนะคะกับ ขอ5คำนะคะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ โซเมตนะคะ